เพราะฉะนั้นขอให้เรามีสติสัมปชัญญะในการรับรู้ไว้ว่าทุกคนย่อมเดินสู่ความเสื่อมเสมอทุกคนย่อมเดินสู่ความตายเสมอทุกคนย่อมเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเสมอ ดังนั้นวันนี้เราอย่าเสียเวลาในการไปทำอะไรอีกเลยให้เอาเวลาขวนขวายในการเริ่มต้นมาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นในการปรับพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเริ่มต้นทำศีลสมาธิปัญญาให้ตั้งมั่นแก่ตนเองเพื่อเมื่อวันหนึ่งเราถึงความตายเราจะได้ไม่ไปสู่ทุคติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแต่เราจะเดินสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะเราสร้างความลาดเอียงเทเอียน้ำหนักของฝ่ายกุศลความเคยชินในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเอาไว้มากพอเราก็รอดพ้นจากทุคติได้เดินไปสู่สุคติหรืออย่างน้อยเราไม่สนใจเรื่องทุคติสุคติแต่เราจะได้ความสุขในปัจจุบันเราเสวยของกุศลในปัจจุบันมากย่อมได้รับความสุขมากเราเสวยผลของวิบากกรรมคือการทำความบาปความชั่วมากความทุกข์ร้อนในชีวิตเราย่อมมีมากเช่นเดียวกันดังนั้นขอให้รักษาอัตภาพของธรรมะพุทธเจ้าใช้ในชีวิตประจำวันน้อมเอาธรรมะของพระองค์เข้าหาตัวเองเรียกว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตน อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านเยอะกลับมาสนใจเรื่องตัวเองเมื่อเช้าอาจารย์ก็ด่าฉ่ำในไลฟ์สดตอนเดินทางมาอาจารย์เดินทางห้าชั่วโมงนะไลฟ์สดไปแล้วสี่ชั่วโมงยี่สิบนาที เดินทางมาแต่กรุงเทพอะไปถึงจังหวัดไหนก็ไม่รู้ก็เริ่มเริ่มไลฟ์สดมามีคนมาถามอาจารย์เขาถามว่าระหว่าง อะไรนะเรื่องที่อะไรเลือกคนสักคนหนึ่งอ่ะจะชอบคนผู้ชายสักคนหนึ่งผู้หญิงมาถาม ระหว่างจะชอบคนที่นิสัยดี กับคนที่ใช่สำหรับเราจะเลือกอะไร แล้วจะก็ฟังมันก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจมันก็บอกว่ามันมีดราม่าอยู่ในกระแสลำไยใช่ไหมลำไย อาจารย์ก็น่าอ่านคำถามตอนนี้กูเริ่มลำไยมึงแทนแล้วตอนเนี้ย มันน่ารำคาญมันจะดราม่าอะไรกันไม่เข้าใจปัญญาอ่อนมากเลยในสังคมเรา อาจารย์ถามพวกเราทุกคนในที่นี้คนดีกับคนที่ชอบมึงเลือกอะไร ใครตอบคนดีกูเคลี้ยงกระโถนนะ เพราะอะไรชีวิตจริงมึงไม่มีใครเลือกคนดีหรอกมึงจะเลือกคนที่มึงชอบถูกต้องเปล่า อาจารย์ถามว่าคนนั่งงอมอยู่กับบ้านถือศีลสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาอายุเจ็ดสิบปีเป็นคนดีไม่เอาทำหัวล่ะ ใช่หรือเปล่าดีแต่มันไม่ใช่ถูกต้องไหมมันไม่ใช่สำหรับเราเราไม่เลือกดีแค่ไหนแต่เราไม่ถูกใจเราจะเอาไหมไม่เอาเหมือนมีคนบอกโทรศัพท์ซัมซุงกับโทรศัพท์ iPhone อ่ะแต่เราชอบ iPhone แต่มีคนบอกว่าซัมซุงดีกว่าเนี่ยฟังก์ชันฟีเจอร์มันดีกว่าเยอะแต่เราชอบ iPhone เราจะเลือกอะไร ยังไงแล้วก็ iPhone ถูกต้องป่ะไม่ว่าฟังก์ชันมันจะน้อยกว่ามันจะแพ้กว่าแต่รูปลักษณ์มันสวยงามกว่าเราจะเอาวันนี้ถูกต้องป่ะเพราะเราเลือกในสิ่งที่เราชอบเราทุกวันเนี่ยเราไม่เลือกฟังก์ชันหรอกเราเลือกชอบ